ป่าแถวนี้นะครับผมมัน มันจะมีหนูเยอะมากเลยนะครับผม มีอีเห็นด้วยนะครับผมมันรอยไก่ป่านะครับเนี่ยไก่ป่านะครับเนี่ยไก่ป่า มันคุ้ยเขี่ยหากินนะครับเนี่ย โอ้โห เฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ย มันยังอยู่ ดูดิ ที่แบบว่าเป็นตะขาบนะครับผม พวกนี้นะครับมันจะซ่อนตัวในเปลือกไม้นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูนะครับ ว้าวว้าวน่ากลัว สวัสดีครับผมคนพเนจรนะครับผม คลิปนี้นะครับผม จะพาท่านผู้ชมนะครับผมมาเดินสำรวจป่านะครับผม ใช่ ป่าแห่งนี้นะครับผมผมเคยมาตั้งแต่เจ็ดเดือนที่แล้วนะครับผมและวันนี้ผมก็ได้ กลับมาอีกครั้งนะครับผม ในป่าแห่งนี้นะครับผมเจ็ดเดือนก่อนนะครับผมได้มา สร้างที่พักใต้ดินอยู่ที่นี่นะครับผม เดี๋ยวเรามาเดินดูกันนะครับว่า ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ โอ้โห เฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ย มันยังอยู่ เฮ้ย แล้วต้นสับปะรดที่ผมปลูกวันนั้นก็แบบ มันยังไม่ตาย เออ ท่านผู้ชม มันยังไม่ตาย เดี๋ยวดูด้านในดูด้านใน ดูด้านใต้ เออมันทนนะท่านผู้ชมเนาะ แต่คือตรงนี้แบบ ไม้มันจะผุแล้วนะครับผมเพราะว่าไม้ที่ผมเอามาทำบ้านใต้ดินเนี่ย มันเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับผมมันก็เลยผุแล้วดูดิ มันก็ผุพังไปตามกาลเวลานะครับผมเนาะ แต่ว่าต้นสับปะรดนี่สิ มันยังไม่ตายอ่ะ เออ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับผม เดินลึกเข้าไปอีกนะครับผมคือเดินเข้าไปเรื่อยๆเลยตามป่าลงไปเรื่อยๆเลยนะครับผม มาดูกันนะครับผมมันจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผม ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่านะครับผม โอ้โห เฮ้ยท่านผู้ชม ตรงนี้แบบคือแบบ ตรงนี้ครับผมมันเป็นแบบคล้ายๆแบบ เป็นร่องน้ำนะครับผม เนี่ย ดูดิ มันเป็นร่องน้ำครับเนี่ย ไหลลงไปนู่นเลยนะครับ โอ้โห แล้วตรงนี้แบบก็เป็นรอยทางเดินคนนะครับ ดูดิ เราสามารถสามารถเดินไปได้นะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นไร่มันนะครับผมของชาวบ้านนะครับ โอ้โหนี่ไงมันมันเป็นทางเดินไปเลยนะครับเนี่ย ดูดิ โห ดูดิ มันเป็นทางยาวไปนู่นเลยอ่ะ เออ เฮ้ยมีนกมีนกมีนก ไปแล้ว ป่าแถวนี้นะครับผมมัน มันจะมีหนูเยอะมากเลยนะครับผมป่าตรงนี้นะครับ คนสมัยก่อนนะครับผมเขาจะมา ยิงหนูกันที่นี่นะครับผมหนูนานะครับ เพราะว่าสถานที่ตรงนี้นะครับผมมันเป็นที่นาเก่านะครับผม ตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยไร่นานะครับผม ชาวบ้านก็จะมายิงหนูกันนะครับ และที่สำคัญนะครับผมป่าที่นี่นะครับผมยัง มีอีเห็นด้วยนะครับผม รู้จักอีเห็นไหมครับที่มันแบบปากแหลมๆอ่ะนะครับ ใช่อีเห็นเนี่ยนะครับผมสามารถเอาไปเลี้ยงได้นะครับผมมันจะเชื่องเหมือนหมาเหมือนแมวเลยนะครับ ใช่แล้วมันจะ ติดเจ้าของเลยนะครับ อีเห็นนะครับ โห ตรงนี้แบบ มีแบบต้นไม้ไผ่ป่าด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยต้นไม้ไผ่ป่านะครับเนี่ย บ้านบ้านผมจะเรียกว่า กอกระสานะครับเนี่ยกอกระซ่านะครับเนี่ย ภาษาพุทไทยกอกระซ่านะครับเนี่ย หน่อไม้ไผ่ป่านะครับ ตรงนี้คือบ้านอีเห็นนะครับ เนี่ยอีเห็นมันจะอยู่แบบตามป่ากอไผ่นะครับ เออท่านผู้ชมและที่สำคัญคือ ลืมบอกไปนะครับผมว่าป่าตรงนี้น่ะมันมีไก่ป่าด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูรอยไก่ป่านะครับผม โอ้มันเป็นมันมันเป็นมันเป็นแบบอันนี้ไปเลยดูดิ ใช่ มันเป็นรอยเท้าเดินนะครับผม ดูดิ แถวนี้มันมีไก่ป่านะครับผม เดี๋ยวให้ดูรอยนะครับ นี่ไงรอยมันอยู่ตรงนี้ ใช่ใช่นี่ไง มันรอยไก่ป่านะครับเนี่ย ไก่ป่านะครับเนี่ย ไก่ป่า มันคุ้ยเขี่ยหากินนะครับเนี่ย เห็นไหม เยอะมากเลยนะครับเนี่ย เนี่ย ไก่ป่าครับเนี่ย เนี่ยครับ ไก่ป่านะครับแถวนี้นะครับ โอ้เยอะมากเลยครับ เยอะมาก ดูดิ ดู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  โอ้โห พระเจ้า วิธีที่จะจับไก่ป่าเนี่ยนะครับผม มันต้องใช้วิธีการต่อนะครับ ต่อไก่ป่านะครับ คือเอาตัวผู้นะครับผม หรือตัวเมียนะครับ เอาตัวเมียนะครับผมมาวางไว้นะครับผม แล้วก็ให้มันขันนะครับผม แล้วมัน ไก่ป่าตัวผู้มันก็จะเข้ามาหาตัวเมียนะครับผม ไก่ป่าเนี่ยนะครับผม ถ้าเราเอากับดักมาวางนะครับผม มันไม่ถูกนะครับ เพราะว่าไก่ป่าเนี่ยมันจะฉลาดมากเลยนะครับผม มันรู้ว่าอะไรคืออะไรนะครับ ใช่ คุณจะเอาตะข่ายดักปลามาวางไว้มันก็ไม่ติดนะครับ ยากมาก มันต้องใช้วิธีการต่อนะครับ ต่อไก่นะครับ เอาตัวเมียมาวางไว้นะครับ ให้มันขันนะ มันก็จะเข้ามานะครับผม วิธีนี้นะครับผมที่จะ ได้ไก่ป่านะครับ โอ้โห ดูนี่สิ ต้นไม้แดงครับ ใครมาตัดต้นไม้แดงวะ ต้นใหญ่มากเลยนะเนี่ยเนี่ย หักเฉยๆเลย เสียดายมาก ต้นใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย ใครวะ เออ โอ้ไม้แดงนะครับเนี่ย ไม้เนื้อแข็งมากเลยนะเนี่ย เปลือกมันเอาไปก่อไฟก็ได้นะครับ ดูดิ เนี่ย ไม้แดงนะครับเนี่ย ไม้แดงนี่นะครับผม ชาวบ้านที่นี่เขาจะนิยมเอาไปทำเถียงนากันนะครับ อืม เพราะว่ามันเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับผม มันมีอายุใช้การใช้ใช้งานได้นานนะครับ เนี่ย ไม้แดงนี่นะครับผม เวลาเราเอาไปทำเสาเถียงนะครับผม เวลามันแห้งมานะครับผม เปลือกมันก็จะแบบแกะออกง่ายอย่างนี้นะครับ แต่ก็ต้องระวังนะครับผม เพราะว่ามันจะมีพวกแบบ แมลงนะครับผมที่กัดต่อยเจ็บๆนะครับ มันจะซ่อนตัวในเปลือกไม้นะครับผม หรือว่าไอ้พวกที่แบบว่าเป็นตะขาบนะครับผม พวกนี้นะครับมันจะซ่อนตัวในเปลือกไม้นะครับ ขึ้นได้ไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ แป๊บหนึ่งนะ ว้าว ตอนนี้ผมอยู่ที่ โอ้ คือ ดูดิ ตรงนี้แบบ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูนะครับ ว้าวว้าวน่ากลัว เนี่ย โอ้แล้วตรงนี้แบบมีต้นไม้ใหญ่ด้วย ดูดิ ไม้แดงตัวนี้แบบมันใหญ่มากเลยนะครับผมผมเสียดายนะครับ คือตัวนี้แบบ ถูกไฟไหม้นะครับผมแล้วก็มันล้มนะครับ พอมันล้มปุ๊บแล้วก็ไม่มีใครเอาไปใช้งานเลยนะครับต้นใหญ่มากเลย ดูดิ โอ้แล้วตรงนี้แบบเป็นป่าแบบ ผมยืนได้เลยอะสูงมากเลยที่ขึ้นมาเนี่ย ดูดิ โห พระเจ้า ไปเราลงกันดีกว่า ครับ โอ้ my god ไปเดี๋ยวเรารีบเดินลงไปด้านล่างกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามแล้วนะครับผมสิบห้านาฬิกาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินลัดเลาะตามป่าไปเรื่อยๆนะครับ โอ้แถวนี้แบบ เออแถวนี้นะครับผมผมลืมบอกท่านผู้ชมไปนะครับว่า ป่าตรงนี้เนี่ยนะครับ มีไม้พยุงเยอะมากเลยนะครับ แต่โดนตัดไปแล้วนะครับเสียดาย โอ้โห เจ้า เออแล้วแบบแถวนี้แบบมันมีต้นไม้ไผ่ป่าเยอะมากเลยนี่ครับด้านหลังผมก็มีต้นหนึ่งนะครับ ดูดิ อ๋อ อันนี้เรามาเที่ยวป่ากันนะครับ โหนี่ไงต้นนี้แบบ กอใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้เป็นไม้ไผ่ป่านะครับไม้ไผ่ป่าเนี่ยนะครับผม ข้อดีของมันคือ มันจะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับผม มันจะแข็งกว่า ไม้ไผ่ทั่วไปนะครับผม ไม้ไผ่ป่าเนี่ยดูดิ เนี่ยเนื้อมันจะตันๆเลยนะครับมันจะแข็งกว่าไม้ไผ่ทั่วไปที่เราใช้กันนะครับ เนี่ยหน่อมันก็สามารถกินได้นะครับผมหน่อไม้นะครับ เนี่ย หน่อไม้ไผ่ป่าเนี่ยจะอร่อยกว่า ไม้ไผ่ทั่วไปเลยนะครับผม โอ้ โอ้โห เฮ้ยท่านผู้ชม ดูนี่สิ ทำไมมันสวยจังอ่ะ มันเป็นเหมือนแบบบ้านชาวมองโกเลียเลยนะครับ ว้าว ดูสิ มันเป็นหลังเป็นหลังไว้เลยน่ะมันเหมือนมีใครมาสร้างไว้เลยนะครับผม ติดกับไร่มันนะครับ ดูดิ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูครับมันเป็นเหมือนบ้านเลยครับตรงนั้นน่ะ เหมือนบ้านคนเลย ผมว่ามันต้องมีคนมาสร้างไว้นะครับ ต้องพิสูจน์ว่ามันคืออะไร ไปดูกันครับ เดี๋ยวเราเดินต่อกัน ตรงนี้แบบมันมีเหมือนคนมาตัดไม้นะครับนี่ไง ที่ผมบอกว่ามันเป็นไร่นาเก่านะครับตรงนี้มันเป็นไร่นานะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นหญ้าเขียวขจีเลย โอ้มีเห็ดมีเห็ด ไงเห็ด โอ้โห นี่ไง ท่านผู้ชมแบบมันเหมือนมีคนมาสร้างขึ้นนะ นี่ไงทุกคนเห็นนี่ไหม มันเป็นข้าวนะครับเนี่ยอันนี้ข้าวอัน ที่เขาเอามาโรยไว้เพราะว่าเอามา ล่อหนูนะครับผมให้หนูมันออกมานะครับผมแล้วก็ ยิงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่ซุ่มยิงหรือเปล่าซุ่มยิงหนูนะครับ เห็นข้าวไหมเนี่ย เขาอาจจะให้หนูมันออกมานะครับผม โรยข้าวให้ล่อหนูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูนะครับ เนี่ยด้านในก็แบบเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ย ประมาณนี้มีขวดน้ำด้วยนะครับ โอ้ ก็สามารถพักได้คนเดียวนะครับดูแล้ว แล้วด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับดูดิ ประมาณนี้นะครับผมด้านข้าง โอ้ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับผม โอ้โหอันนี้แบบ เป็นทางเข้าเลยอ่ะ ดูดิอันนี้จะใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ นี่ไงมีทางเข้าด้วย ไปดูกัน โอ้โหด้านในมีจอมปลวก แล้วก็ตรงนี้มีที่นั่งเล่นด้วย <laughs> มันสุดยอดไปเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ดูนะ ดูดิ ในด้านบนก็จะประมาณนี้นะครับ ดูดิ มันเป็นเครือแบบอะไรไม่รู้นะครับ ที่มันมาประสานกันแล้วมันก็จะเป็นพุ่มอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราออกกันดีกว่า นะครับ อ่ะ อ่ะท่านผู้ชม ผมก็จะกลับแล้วนะครับทีนี้ ตอนนี้แบบผมรู้สึกแบบ คันมาก คันตามมือเนี่ยนะครับ ไม่รู้เป็นไร น่าจะโดนเกลือ อันนั้นไม่รู้นะครับ มันคันจริงอะ คันแบบ ถูกหมามุ้ยหรือเปล่า ไม่รู้ มันคันเนี่ย เนี่ย ตอนนี้ผมก็ได้เดินออกมาจาก ที่พักเก่าๆแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมทางช่องคนพเนจรนะครับผม โอกาสหน้าก็เจอกันใหม่ได้นะครับผมทางช่องคนพเนจรนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย